เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบายคล้ายๆหลับลือตา ไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันกับทุกสิ่ง ไม่ว่าเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง พอสักวันหนึ่ง เราก็จะต้องพลัดพรากจากสิ่งเหล่านี้ไป หรือสิ่งเหล่านี้จะพลัดพรากจากเราไปก่อนก็มี ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ แม้แต่โลกใบนี้ สักวันหนึ่งก็ถึงคราววินาศ โดยไฟประไลกันมั่งน้ำประไลกันลมประไลกันเป็นต้น แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายหายไปในที่สุด ร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน ก็เสื่อมกันลงไปทุกวัน เพราะฉะนั้น ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราเนี่ยให้ว่างๆ แล้วก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง คล้ายลูกโป่งนั่นน่ะ กลวงภายใน สมมติว่าเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในนะจ๊ะ ทีนี้เราก็รวมใจของเรา ใจที่ประกอบไปด้วยความเห็นความจำความคิดความรู้ ที่คิดแบบไปแบบมาในเรื่องราวต่างๆ เอามารวมกลับเข้ามาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้าย ขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของเรา และเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มหยุดใจของท่านอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ เมื่อท่าน คลายความผูกพันจากทุกสิ่งไปแล้ว แม้กระทั่งชีวิต อันเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ท่านปล่อยวางหมด เพราะท่านเห็นด้วยปัญญาของท่าน ว่าคนสัตว์สิ่งของ จะเป็นอะไรกันแล้วแต่ เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็เสื่อมสลายหายไปในที่สุด กามสุข ที่ว่าเป็นเลิศ ที่มนุษย์ทั้งหลาย แสวงหาอยู่ ท่านกับพลั่งพล้อม ไม่มีอะไรเกินกว่า พระองค์ท่าน ที่เป็นรัชทายาทของกรุงกบิลพัส มีปราสาท3 ฤดู ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว ที่บนปราสาท มีแต่ สตรีล้วนๆไม่มีบุรุษเจือเลย พรั่งพร้อมบริการมาสุข อำนาจวาสนาปกป้องบริวาร ครอบครัวที่น่ารัก แต่ท่านก็ ไม่ได้พบความสุขที่แท้จริง ท่านกลับเห็นภัยในวัฏสงสาร จึงได้แสวงหาทาง ที่จะพ้นจากความทุกข์ของชีวิต ชีวิตนี้เนี่ยเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นล่าง ก็ทุกข์แบบชนชั้นล่าง ชนชั้นกลางก็ทุกข์แบบชนชั้นกลาง ชนนั้นสูง ก็ทุกข์แบบชนชั้นสูง แปลว่า ทุกทุกชีวิตไม่ว่าจะเกิดไปเป็นอะไร ล้วนมีทุกข์ทั้งสิ้น จึงได้แสวงหา หนทางที่จะพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นจึงได้ ออกบวช แสวงหาข้อปฏิบัติให้พ้นจากความทุกข์ กามสุขซึ่งเป็นสุดยอดท่านก็เจอมาแล้ว แต่ก็ไม่ได้พบความสุขที่แท้จริงดับทุกข์ไม่ได้ ก็มาแสวงหาทางพ้นทุกข์ ในยุคนั้น ที่ถือว่าต้องทรมานตน ให้ลำบากมากๆเพื่อว่าจะได้มีเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่มองไม่เห็น ที่มีอานุภาพมาก เข้าใจว่าเป็นผู้สร้างสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย จะบันดาล ความสุขที่แท้จริงให้หรือ ทำให้พ้นทุกข์ได้ แต่ก็ไม่เจอ ท่านบำเพ็ญทุกขกิริยามายาวนานจนถึงที่สุด ไม่มีใครเสมอเหมือนหรือยิ่งกว่า แต่ก็ไม่พบ หนทางแห่งความหลุดพ้น หรือดับทุกข์ได้ จึงได้ละเลิก วิธีการปฏิบัตินั้น และท่านก็เริ่ม มาหยุดใจตรงเนี้ย ธรรมชาติของใจเมื่อปล่อยวางจากเรื่องคนสัตว์สิ่งของ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลม สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต แม้กระทั่ง ชีวิตของตนเอง เมื่อปล่อยวางแล้วไม่ผูกพันแล้ว ใจก็จะมารวมหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้แหละ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ และพระองค์ก็ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เพราะปล่อยวางแล้ว ทำใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะว่าคิดมามากพอแล้ว อ่านมามากพอแล้ว ฟังมามากพอแล้ว และก็ไม่พบ หนทางที่จะดับทุกข์ จึงไม่คิดอะไรเลย เมื่อใจไม่ผูกพันกับสิ่งใดก็หยุดนิ่ง ใจหยุด อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงเนี้ยอยู่บริเวณกลางท้อง ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ จนกระทั่งถูกส่วน ปรุงใจจนถูกส่วน ใจก็ จะโล่ง โปร่งเบา สบาย ความรู้สึกที่ร่างกายก็หายไป มีความรู้สึก เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ บรรยากาศ แล้วก็ตกศูนย์ลงไป เหมือนหล่นลงมาจากอากาศ เหมือนเรานั่งเครื่องบินเปิดประตูเครื่อง โดดลงมาโดยไม่มีร่มกลางนั่นแหละ ตกศูนย์ลงไป แล้วก็มีดวงธรรมนะลอยขึ้นมา ตกไปที่ฐานที่หก ลอยขึ้นมามีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆที่มาพร้อมกับความสุข ซึ่งไม่เคยเจอมาก่อน แม้ชีวิตพรั่งพร้อมไปด้วยกามสุขก็ตาม อำนาจศาสนาพวกพ้องบริวาร เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความบริสุทธิ์เบื้องต้นซึ่งเป็นธรรมดวงแรก ปรากฏอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ลอยขึ้นมา จะเป็นดวงใสๆเหมือนกับเพชร หรือเกินกว่านั้น อย่างน้อยก็ใสเหมือนน้ำเหมือนกระจกคันช่องที่ส่องเงาหน้า แต่ของพระองค์ท่านใสเกินใส เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว บังเกิดขึ้นมา นั่นแหละคือธรรมเบื้องต้นความบริสุทธิ์เบื้องต้น มาพร้อมกับความสุข ที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ เป็นสุขแรก ที่เจอเมื่อใจหยุดนิ่งได้เป็นครั้งแรก ท่านก็ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เพราะมันเลยจุดแห่งความนึกคิดไปแล้วไปสู่ภาวะแห่งความไม่คิด หรือปลอดความคิด ใจก็จะหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงเนี้ยอยู่กลางดวงตรงนั้น จุดศูนย์กลางของดวง คำว่ากลางดวงคือกลางข้างในของดวง ไม่ใช่กลางที่ผิวของดวง มันจะมองเห็นเข้าไปเอง และดวงธรรมนั้นจะขยายออกไป เมื่อใจนิ่งแนบแน่น กับธรรมดวงนั้น เพราะความสุขที่มาพร้อมกับดวงธรรมนั้น ก็ความสดใสสว่าง ยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสเย็นกว่าแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ดึงดูดให้ใจนะไปติดอยู่ที่ตรงนั้น เข้าไปในกลางนั้น แล้วก็เข้าไปเรื่อยๆก็เห็นดวงธรรมในดวงธรรมซ้อนๆกัน แล้วก็เห็นกายในกาย เห็นกายมนุษย์ละเอียด ที่ซ่อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบหน้าตาเหมือนพระองค์ท่าน นั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิ อยู่ในอิริยาบถของสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัว แล้วเข้าไปเรื่อยๆเลย จะถูกดูดเข้าไป มีชีวิตใหม่ ในกายมนุษย์ละเอียด และความรู้ใหม่ ว่าภายนอกที่เคย ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราหรือของของเรา ความจริงไม่ใช่ แค่เป็นเครื่องอาศัยเหมือนเสื้อผ้า เหมือนบ้านเรือน ชั่วคราว เมื่อมันหมดอายุการใช้งานมันก็ผุพังไป ก็จะเห็นไปตามลำดับ ในกลางกายมนุษย์ละเอียดท่านก็จะ เข้าถึงกายทิพย์ที่ซ่อนอยู่ภายใน เป็นกายที่โตใหญ่กว่า ในกลางกายทิพย์ ท่านก็จะเห็นกายรูปพรหม ในกลางกายรูปพรหมท่านจะเห็นกายอรูปพรหม ซึ่งเป็นกายที่มีเครื่องประดับแต่โตใหญ่กว่ากันใสบริสุทธิ์สวยกว่ากัน ในกลางกายรูปพรหมท่านก็จะเข้าถึง กายธรรมโคตรภู หน้าตัก สีวา เกศดอกบัวตูมเป็นกายองค์พระ ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ ในกลางกายธรรมโคตรภู ท่านก็เข้าถึง กายธรรมโสดาบัน หน้าตัก5 วาสูง5 วา ในกลางกายธรรม พระโสดาบันท่านก็เข้าถึง กายธรรมพระสกิทาคามี หน้าตัก10 วาสูง10 วา ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีท่านก็เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามี หน้าตัก15 วาสูง15 วา ในกลางกายธรรมพระอนาคามี ท่านก็เข้าถึงกายธรรมอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วา แล้วในกลางกายธรรมพระอรหันต์ท่านก็เข้าถึงกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า โตใหญ่หนักยิ่งขึ้น หลุดล่อนจากกิเลสอาสวะทั้งปวงเลย เพราะกิเลสอาสวะทั้งหลายมีรากเหง้าจากอวิชชา ขยายออกมาเป็นโลภะความโลภความโกรธความหลง กิเลส ตระกูลเดียวกัน แต่ว่าเจือจางหนักเบาต่างกัน ชื่อเรียกก็แตกต่างกันไป เช่นอภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิโลภะโทสะโมหะ ราคะโทสะโมหะกามราคานุสัยปฏิฆานุสัยวิชานุสัย สังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงอะไรอย่างนั้น ชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามปริมาณของ กิเลสอาสวะที่เจือจางกันไปตามลำดับ และกิเลสอาสวะหรือสังโยชน์นี้ บังคับได้ ถึงกายธรรมพระอนาคามี แต่จางลงไป แต่พอถึงกายธรรมอรหัตผลหน้าตัก20 วาสูง20 วา ก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเหล่านั้น ที่ ตรึงให้ติดอยู่ในภพทั้งสามในกามภพรูปภพรูปภพ ตรึงให้ติดอยู่ในกรอบของไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ให้ติดอยู่ในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่คงที่ พื้นฐานสิเป็นทุกข์ และก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง คำว่าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงก็คือกายที่ยังไม่ได้เป็นอิสระ ต่อกิเลสอาสวะ ไม่มีเสรีภาพไม่มีอิสรภาพอย่างแท้จริง จึงเรียกว่าอนัตตา เมื่อหลุดมาถึงกายธรรมอรหัตผลแล้ว จึงเข้าถึง ความเป็นตัวตนที่แท้จริง ไม่ตกเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร ของกิเลสมารขันธมาร เทวบุตรมารมัจจุมารหรืออภิสังขารมาร หลุดพ้นจากวิบากกรรม ความเกิดแก่เจ็บตายหลุดพ้นหมดโลภะโทสะโมหะเป็นต้น ความทุกข์ทรมานของชีวิต ก็มีแต่สุขอย่างเดียว เรียกว่าเอกันตะบรมสุข สุขอย่างยิ่ง คือนิพพาน มีสุขเสวยสุขด้วยกายธรรมอรหัตผล เพราะฉะนั้นมรรคผลนิพพานเนี่ยมีอยู่ในตัวของเราทุกคนในโลก ดังนั้น คำว่าพ้นกาลสมัย ที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานนั้น ก็ไม่จริง เพราะมรรคผลนิพพานมีอยู่ในตัวเรา ถ้า เราทำความเพียรให้กลั่นกล้าอย่างถูกหลักวิชา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงบำเพ็ญมา มีข้อวัดปฏิบัติ เหมือนกับพระองค์ท่าน ท่านทำอย่างไรเราทำอย่างนั้น ท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้น ดังนั้น จึงไม่พ้นสมัยในการที่ จะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ที่เรียกว่าอากาลิโก ไม่เกี่ยวเรื่องกับกาลเวลาที่ผ่านไป ก็เพราะว่าอยู่ในตัวนี่แหละ ความเป็น โคตรภูบุคคลก็อยู่ในตัว ความเป็นกัลยาณชนการเป็นชาลาภีบุคคล เป็นโคตรภูบุคคล เป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ก็อยู่ในตัวของเรานี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่ไหน ถ้าเราจะไปแสวงหาสิ่งที่นอกตัวเป็นไม่เจอ แสวงหาชีวิตที่เป็นอิสรภาพสมบูรณ์สุขล้วนๆจากภายนอกไม่มี เมื่อหาผิดที่จึงไม่เจอ เกิดมากี่ทีถ้าหาผิดที่ก็ไม่เจอ จึงเกิดบ่อยๆ เกิดบ่อยๆก็ทุกข์บ่อยๆ เพราะเมื่อมีเกิดก็มีแก่มีเจ็บมีตายมีการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักปรารถนาสิ่งใดก็ไม่ได้สิ่งนั้น ต้องเจอโลกธรรมแปดประการ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์ ต้องตกอยู่ภายใต้ law of กรรมมากฎแห่งการกระทำ ทางกายทางวาจาทางใจ ล้วนมีวิบากกรรม รองรับดึงดูดให้ไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสมต่อ การกระทำนั้น เพราะนั้นเกิดกี่ทีก็ไม่เจอถ้าหาผิดที่ ดังนั้นเมื่อมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแต่ละครั้ง เราจึงมาได้ยินได้ฟังเรื่องราว โน้ตฮาววิธีการ ที่จะดับทุกข์ที่จะหลุดพ้นจากทุกข์ โดยการมองกลับเข้าไปสู่ภายในตัว เอาใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวดังกล่าว เมื่อเราปล่อยวางจากสิ่งภายนอก โดยพิจารณาไปตามความเป็นจริง สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลาย เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่มีสาระแก่นสารอะไร ไม่ควรแก่การยึดมั่นถือมั่นผูกพัน ใจก็จะปลดปล่อยวาง แล้วก็กลับมาสู่ที่ตั้งดังเดิมคือที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็จะดำเนินไปตามลำดับดังที่ได้กล่าวมาแล้วในเบื้องต้น จนกระทั่งเข้าถึงความมีความเป็น กัลยาณชนฌานลาภีบุคคลโคตภูบุคคล เป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ทั้งหมดนี้ ทำแทนกันไม่ได้ ต้องทำด้วยตัวเอง ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เริ่มต้นหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ ในช่วงนี้ ก็ให้ลูกทุกคน รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ให้นึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใสๆขนาดไหนก็ได้ แต่ว่ากลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ให้นึกอย่างสบายๆคล้ายกับเรานึกถึง คนที่เรารักอะ ของที่เรารัก เหมือนชายหนุ่มคิดถึงหญิงสาว นึกถึงคู่รักกันอย่างนั้นแหละ ให้นึกอย่างสบายๆธรรมดา นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย ไม่ชัดไม่เป็นไร แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆให้ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา พร้อมกับนึกถึงเพชรใสๆเม็ดนั้น จะอยู่ในกลางท้องของเรา นึกไปเรื่อยๆอย่างสบายๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ เมื่อ เราได้สวดมนต์บูช